การทำบีก้านะคะ เราจะเลือกแป้งโปรตีนสูง แผ่ออกมาได้เราจะเห็นว่ามีส่วนที่แฉะนะคะ กด กด จะเห็นว่าจะเข้าสู่จุดที่เราเรียกว่า clean up state เราก็เก็บเข้าไปอย่างนี้ เราจะว่าคุณดาวีว่าไงคะ Ready or not?
I think we almost done.
Check temp โอเคไหม
Check again.
เดี๋ยวกลัวว่ามันจะร้อน ถ้าเกิดโดร้อนนะคะ เราถูที่มือนิดหน่อยได้ เดี๋ยวเราจะเตรียมโต๊ะนะคะ พื้นโต๊ะต้องสะอาดนะคะ โอเค นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นได้ว่าเนื้อแข็งแรงแล้วไม่ติดมือเห็นไหมไม่ติดมือ
นี่นะคะเรามาดูในส่วนของแป้งกันนะคะ Modern Napoletana นะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้จะมีแค่ชีสนะคะ เดี๋ยวเขามาใส่ cold cut ต่อ เกตนะคะ เราจะโรยเมื่อเราตัดแบ่งแล้ว ไม่งั้นความคมของตัวลูกกลิ้งที่ใช้ตัดเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ rocket เราช้ำไม่น่าทานนะคะ อันนี้นะคะก็คือ Modern Napoletana นะ แล้วก็เอาเข้าเตาค่ะ ค่อยๆค่ะ วางแบบนุ่มนวลนะคะ ค่อยๆเอาออก ถ้าคุณทำโชว์นะคะ โดยเฉพาะเป็นเตาใหญ่แบบนี้ หรือว่าเตารุ่นกลางการ์เด้นที่เราจะสาธิตต่อไปนะคะ อย่าเอาตัวจับเวลาตัวอะไรมาตั้งให้มันปี๊บปี๊บนะ ตัวฟิกาโร่เราสาธิตเพราะส่วนมากเป็นเตาบ้านนะคะ ตัวนี้คุณต้องฝึกหัดทำดูสีพิซซ่าเป็นหลักถามว่าหมุนกี่ครั้งตอบไม่ได้ค่ะ เพราะไฟแต่ละรอบมันไม่เหมือนกัน คือเสน่ห์ของอิตาเลียนพิซซ่า ถ้าใครที่มาสายหมัก สองสาม ชั่วโมงนี่คุณจะไม่เจอเลยเนาะ ในอิตาเลียนพิซซ่านะคะ จะหมักจะค่อนข้างนานทานแล้วเนี่ยพิซซ่าจะเบาท้องค่ะ